สวัสดีค่ะทุกคนนี่ อันนี้ให้อาหารในกรงนก
หมดแล้ว
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
สวยๆเลย
เฮ้ย
มีเสียงนกเด็ดๆให้ดูนกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลุม ลุมมากเลย เห็นไหม อันนี้คือนกแก้วนะคะ ทุกคนตอนนี้มาดูอะไร ลิงกระรอก ลิงกระรอกกินแครอท ว้าว น่ารักน่ารักนะ กินแครอทเนาะ วันนี้แม่เปิ้ลพาเปาโล พี่ปาล์มพี่ปังปอนมานะคะ เห็นไหมลิงกระรอกกินแครอททุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงกรง ลิงมาโมเสส
ลิงบาโบเซต
เห็นไหมคะ
น่ารักมาก
นี่ พี่ปอนกับน้องเปาโลนะคะ ให้อาหารลิงมาโมเสสยังเปาโลให้ยัง
ให้แล้
ให้แล
ว
น้องมัน้ไม่กินหรอก
ว
แต่จะ
ปอนแครอท
ทีนี้เป็นนกแก้ว
น้องมันไม่กิน
นกอะไรสักอย่าง
ไม่กินแต่ยิ้มกินแล้วหนัก
เนาะนี
กินนะ
หนักหนักนะ
่น้องเปาโลให้มิงมาโมเสสนี่ไปแล้วไปแล้วไต่แล้วเห็นไหม
น้องมันไม่กินแครอทอ่ะ
ใช
ออกกล้อ่งหน่อยออกกล้องหน่อยวันนี้ป๊าป๊าหยุดป๊าป๊าเลยพามานะทุกคน
เอานี่ให้มัน อัพ เอายื่นให้ที่ปากมัน
กินใหญ่เลย
งั้นไปยื่นให้ลิงหน่อยไปยื่นให้ลิง
อันนี้
มายิงกระรอกมาเปาโลไปลิงกระรอกกันอ่ะไปดิไปหาลิงกระรอกเร็ว
ตัวนู้น
เปาโลไปให้ลิงกระรอกกัน
ไม่เอา
นี่มานี่มามาเร็วมาให้เพื่อนๆดูเร็วให้ลิงกระรอกไหน
ตัวนี้
อ่ะ
มันจะกินได้ไหม
เปาโลยื่นให้ทีเปาโลยื่น อ่ะ นี่เปาโลยื่นให้ ไปดูพี่ปาล์มดูพี่ปาล์มพี่ปาล์มยังอยู่ในกรงนก โดนนกลุมวายโดนมาหาแม่แล้ว โดนนกลุม ว้ายพี่ปาล์มโดนนกลุมนะคะ สวยมากเลยโดนนกลุมโดนนกลุม
แม่ครับเอานี้ให้กินกันรออีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวดูน้องเปาโลให้ลิงกระรอกนะคะ นี่นายน้องเปาโลยิ้มหวานให้ทุกคนหน่อย เปาโลให้ลิงกระรอก ทุกคนเห็นไหมลิงกระรอก
เห็นไหม
นะเปาโลให้ลิงกระรอก
พี่บอล
อันนี้พี่ปอนให้อะไรคะ
นกแก้วค่ะ
พี่ปอนให้นกแก
โอ้ยพี่บอล้
ว
ขอหนึ่งจะให้ลิงกระรอกอีก
อ๋อให้น้องเปาโลอ่ะให้ลิงกระรอกอ่ะ ไหนพี่เปาโลน้องเปาโลให้ใหม่ดิ
น่ารัก
น้องเปาโลให้ลิงกระรอกใหม่
เห็นไหม
น่า เห็นไหม
ลิงกระรอกมือเย็นมากเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ลิงกระรอกมือเย็นมากเลยอ่ะ
ยิงมือเย็นมากเลย น้องเปาโลให้ใหม่สิให้ใหม่ให้ใหม่
ให้ไหมให้ไหมเหลืออันเดียวคะ
ให้ใหม่ให้ใหม่
ชอบเหรอ
ให้ลิงกระรอกมือเย็นไหมน้องเปาโลหันมา
เย็น
อู้เย็นมากเลยยิ้มหวานเลย
เอามา
เปาโลยิ้มหวาน อันนี้พี่ปาล์มออกมาแล้ว พี่ปาล์มออกมาแล้ว พี่ปาล์มไหนนะ ทุกคนอันนี้ตัวอะไร เดี๋ยวดูไก่นะเดี๋ยวแม่พาดูไก่ ไก่มัน สวยเนาะ ทุกคนเห็นไก่ไหม กระตุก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  กระตุกกระตุก เปาโลพี่น้องเปาโลให้อะไรเปาโลให้อะไรครับ
กว่า
ให้กวาง งำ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  พี่ปามให้อะไรคะพี่ปามให้อะไรพี่ปามให้กระต่ายปะ พี่ปามให้กวางกะโล ไหนไหนพี่ปามให้กระต่ายข้างในปะ
นี่
โอ้กวางกินเก่งเลย
มันเลยอยากให้อาหารลิงกระรอกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ไปดิปะ พี่ปามให้กวาง ทุกคนดูไก่ เรียงแถวให้แม่ถ่ายด้วยเห็นไหม สวยๆเลย ต๊กต๊กต๊กดูอันนี้หน้าอยู่ไหนก่อนเห็นไหมทุกคนตัวนี้หน้าอยู่ไหน
ให้ลิงกระรอกลิงกระรอกอยู่แครอทแล้ว
ใครเจอหน้ามันคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะ เจอหน้าคอมเมนต์บอกแม่หน่อย
แม่ทำอะไรอ่ะ
หาแม่ไม่เจอแม่ถ่ายคลิป เด็กๆงงว่าแม่ทำอะไรแม่ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เห็นไหมคะทุกคน
ไม่ต้องให้กวางไปดู
มานี่เร็วเปาโลมาให้ลิงกระรอก
ให้ลิงกระรอก
ใช่
เอาแครอทให้ลิงกระรอกดีกว่า
ใช่
ดูสิ
ลิงกระรอกมาอีกแล้วมาลิงกระรอก
มันเธอชอบ
เปาโลให้ลิงกระรอกเลย
จะกินไหม
นี่
แม่ตาฟังหน่อย่
เปาโลเก งๆ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมนี่
แล้วนะ ตัวนี้
นี่ทีละอันทีละอัน เปาโลให้ทีละอัน นี่แน่
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วมั้งอิ่มแล้ว อิ่มแล้วมั้ง
หรือตัวสุดท้ายเอาไหมครับ
อิ่มอิ่ม
มีข้างในเลย อิ่มอิ่ม
มาดูพี่ปามพี่ปามให้อะไรพี่ปามให้มาโมเสส
ตาพอ ตอนนี้ให้อาหารลิงกระรอก
พี่ปามหันมาให้มาโมเสสดื้อพี่ปามให้มาโมเสสบาย มีกี่ตัวเอ่ย มีกี่ตัวเดี๋ยวข้างในมีม้าทุกคน เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะพาไปเดี๋ยวข้างในมีหมา ทุกคนตอนนี้แม่เดินข้ามสะพานมา เด็กๆกำลังให้ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
คนคะ
สวยอ่ะ
อันนี้เป็นแพะ แกะเลยอุ้ยทำไมเขาน้องค่ะ
เขาน้องหัก แต่ว่ากลิ่นใช้ได้เลย นี่พี่ปอนให้
เหม็นใช้ได้เลยนะคะ
กลิ่นไม่แบบว่าไอ้นี่มาก
แม่มีจิงโจ้ด้วย จิงโจ้นะจิงโจ้ด้วย
อย่าไปจับกระจกนะลูก ทุกคนเห็นไหม
ตายอะไรอ่ะ
จิงโจ้ ข้างในก็มี โอ้ buffalo
บัฟโล
buffalo
ควาย
ควาย สวัสดี
ควาย
คุณควาย เปาโลบอกคุณควาย
คุณ เว้ย
สวัสดีคุณควาย
เว้ยสวัสดีคุณแกะ มาเลยอยากให้
สวัสดีคุณแพะ คุณแพะ อันนี้แพะลูก
อยากให้อาหารคุณแพะ
คุณแพะ
คุณแพะอยากกินหญ้าไปละ
คุณแพะพอแล้วเหม็น ไปดูม้า เรามาดูม้า นี่ม้าอยู่นี่ นี่ ทุกคนเห็นม้าไหมมาม้ามีม้ามีพัดลมด้วย เห็นไหมม้ามีพัดลมด้วย
อุ้ย
เห็นว่า
สงสัยม้าจะร้อนอ่ะ
ม้ามีพัดลมด้วยม้ามาหาเปาโล
อย่าให้แม่ป้อนอ่ะ
เปาม้าไม่กิน ม้าไม่ได้กินแครอทใช่ไหมคะ
กินแครอทอย่างเดียว
อ๋อเหรอ นั้นให้แครอทม้ากินแครอทอย่างเดียว นี่พี่ปอนให้แครอททุกคน
ทำไมไฟมันเหลือเหลือ
<laughs> เปาโลให้นะ เปาโลให้แครอทเร็ว ให้พี่ม้าเร็ว
ไปให้ตอนอื่น
เปาโล
แม่จับมารอหน่อย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า มัน ทำไมตัวนี้เดินมาหาได้อ่ะ
อ่ะให้สิ อ่ะเปาโลกลัว ตอนนี้กลัวไปแล้วทุกคน
ไปหา
ไปแล้ว
ตัวดีกว่า
<laughs> ไปแล้ว พี่ปาล์มให้เม็ดทานตะวันนะทุกแกะเร็วมาก เห็นไหม ไม่ถึง1 วินาที อ๋อตัวใหญ่มาก
ไม่เมื่อยหรอ
อันนี้นกอะไรทุกคนไม่มีป้ายบอก ใครรู้คอมเมนต์บอกแม่ทีนะ โอ้ <laughs> อุ้ยหางแดง ตูดแดง นกอะไรเนาะ ตูดแดง ขนตูดแดง รอพี่ปาล์มให้อ่ะ พี่ปาล์มให้ รอพี่ปาล์มให้
อาโลใส่หมวก
เรามันแบมือแล้วก็อยู่ได้
เหรอ จักรจี้ไหม
ทุกคนเลยพี่ปาล์มให้นกแก้วนะ เดี๋ยวดูนะ ดูตัวบนนะ
อย่างเงี้ยเลี้ยงได้ไหม
มีมือหยิบ
บ้าน
ทุกคนเห็นไหมหยิบ
อิ่มแล้วมั้ง
บ้านอย่างนี้เลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงได้ เราเลี้ยงได้ ซื้อตามตลาดจตุจักรอ่ะ
แล้วแบบพูดได้อ่ะ
เพราะกรงเรามีอ่ะ เราก็ไปสอนไง
ชอบไหมแครอท
มันต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
เฮ้ย